คือ มันเกินงบ เรายังไม่ได้ท่อนล่าง
เรายังไม่ได้ท่อนล่าง
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าจากช่อง PARIZAA วันนี้เราอยู่กันที่ตึกแดงจตุจักรค่ะ เราจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งสไตล์วินเทจกัน เดี๋ยวดูสิคะว่างบ หนึ่งพัน บาทเนี่ย เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง ไปกันเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ตึกแดงจตุจักรค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นวันธรรมดานะคะ วันพฤหัสของก็เลยค่อนข้างน้อยนิดนึงค่ะ ร้านค้ายังเปิดไม่เยอะ จริงๆแล้วควรจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าร้านจะเปิดแทบทุกร้านเลย แล้วก็ของจะเยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้ามือสองสไตล์วินเทจสักนิดนึงค่ะ ดูสิคะว่าวันนี้จะได้อะไรกลับบ้านบ้าง เดี๋ยวเรามาเดินดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้นสามค่ะ ร้านค้าก็มีเปิดบ้างนะคะ หลักๆก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ มือหนึ่งก็มีนะคะ รองเท้ากระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้นสี่เลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้สอบถามพี่ๆเขาแล้วค่ะ เขาแจ้งว่าจะมีร้านค้านะคะ ที่ย้ายจากโซนด้านหน้าตึกแดงค่ะ ย้ายขึ้นไปขายอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีร้านค้าเยอะขนาดไหน
โอ้ นี่ไง อันนี้นารูโตะ เนซึโกะจัง อุ้ยเธอ เราเจอควิน เราเจอควิน นี่
เอ้ยตัวนี้สวย
ใช่เลย เอาไปอยู่กับควินที่บ้าน
ตัวนี้สวยดิเท่าไหร่
ไม่อยู่ คนขายไม่อยู่
นี่นี่นี่
ตัวเท่าไหร่คะ สองถ้วนได้ไหม ได้แล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทลบสองร้อยห้าสิบเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ปิ้งปิ้ง
อีเวนต์ก็มา
ยังไม่ทันจะได้เสื้อผ้าเลยค่ะ ได้ของแต่งบ้านไปหนึ่งชิ้น วันนี้เงินจะพอไหมเนี่ย งบ หนึ่งพัน บาท อุ๊ย สะดุดกับผ้าพันคอลายเสือค่ะ เป็นอะไรกับลายเสือก็ไม่รู้นะคะ ขอจับสักนิดนึงก็ยังดีค่ะ แต่ว่ายังไม่ซื้อนะคะ กลัวเงินจะไม่พอค่ะ
เฮ้ย สวย อุ้ยลองจับดูดิ สกรีนคือแบบ นี่คือแบบ มันไม่ใช่สกรีนแบบ แบบสมัยเนี้ยเนาะใช่ป่ะ เออ เอาตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็ได้เสื้อยืดมาอีกหนึ่งตัวในราคาหนึ่งร้อยบาท เราเหลือหกร้อยห้าสิบไปต่อไป
ตอนนี้เราก็ได้เสื้อมาแล้วนะคะ ในราคา หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวเราไปหากระโปรงหรือกางเกงมาแมทกันดีกว่าค่ะ
อุ้ย ได้เนาะ อุ้ย
ทำไมต้องลายเสือ หันไปเจอแม่ค้าก็ลายเสือ
ใบเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
เฮ้ย
เอาลงมาดูได้นะคะกระเป๋าเป็นงานตู้ญี่ปุ่น
ดูได้ไหม ตู้ญี่ปุ่น
ใช่ ดูสภาพก่อนได้
ก็ชอบลายเสือมีอะไรไหมอ่ะ
ลองดูได้นะ
ได้ไหม ขอไปหน่อยได้ไหมคะ
เห็นแม่ค้าแล้วเชียร์ขึ้นแน่นอน
ได้ไหม ได้เนาะ โอเค งั้นอันนี้เล็งไว้ก่อน อันนี้พอเราได้เสื้อแล้วใช่ไหม เราอาจจะหากางเกงหรือหากระโปรงมา แมทกัน ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋า สามร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ เหลือ สามร้อย บาท
ไม่น่าพอนะดูทรง
เฮ้ย มันต้องพอดิ ปิ๊งปิ๊ง ก็ถ้าไม่เอาควินมานับด้วยอ่ะ ก็ยังเหลือ ได้ปะล่ะ
ไปต่อค่ะ กางเกงกระโปรงยังไม่ได้ได้กระเป๋ามาก่อนแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god ดูนั่นสิ ได้ไหม โอ้ย สวยอ่ะ ดูดิ มีอันนี้ด้วยอ่ะ เท่าไหร่คะ
ถ้าอันนี้จะสามร้อยค่ะ กระจกด้านหน้าเลยค่ะลูกค้า
สามร้อย
กิฟไม่เกี่ยว
มันก็จะแบบ อันนี้ขอซื้อนอกงบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่แต่เนี้ยสวย
ร้านนี้ของเยอะมากๆเลยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ มีทั้งมือหนึ่งมือสองค่ะ งานเป็นสินค้าตู้ญี่ปุ่นนะคะ สภาพก็จะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ โอ้ยอยากจะอยู่นานๆ แต่ว่าภารกิจต้องไปต่อค่ะ ยังไม่ได้กางเกง
ตอนนี้เราเหลืองบอยู่อีก สามร้อย บาท คือ มันเกินงบ เรายังไม่ได้ท่อนล่าง
ในที่สุดเราก็เจอร้านขายกางเกงที่ถูกใจแล้วค่ะ
ได้แล้วครับ
วันนี้ก็ขอเป็นวินเทจแบบบอยๆแล้วกันนะค
ยาว
พับขายไงคะ
ะ
เอาตัวหน้าค่ะ
ครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็จะเหลืออีก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มันมีเครื่องชงกาแฟด้วยอ่ะ เราควรจะแวะ เราก็ได้ของมาครบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะคะ ไทยอยู่เหรอ ห่วย วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะคะทุกคน แถมเงินเหลือตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแน่เพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเสื้อผ้าสไตล์วินเทจหรือว่าของตกแต่งบ้านสไตล์วินเทจนะคะ แนะนำให้มาที่ตึกแดงจตุจักรค่ะ และที่สำคัญนะคะ แนะนำให้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าร้านจะเปิดเยอะกว่านี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เรามาวันธรรมดานะคะ ร้านก็จะเปิดน้อยไปนิดนึงค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูแล้วชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง PARIZAA ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Stop!